นี่เขากำลังหาทางจีบคุณอยู่ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงว้าย <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะ ว่ามีใครบางคนกำลังหาทางจะจีบคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร เป็นไปได้เหลือเกินว่าเป็นคนที่อยู่ในวงวานคุณนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะ รุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนะหรือหรืออยู่ในสังคมเดียวกัน หรือเป็นเพื่อนที่ทำงาน รุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงานนี่แหละนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขากำลังหาทางจีบคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เอ็นดูนะเอ็นดู คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะกำลังหาทางเข้าหาคุณอยู่ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเนี้ยเขาน่าจะกำลังเรียบเรียบเคียงเคียงนะคะ ในการเข้าหาคุณมาทำความรู้จักกับคุณนะคะ อาจจะมาเริ่มจากทางโซเชียลมากดจงกดใจมาทรงมาส่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะผ่านคนกลางนะเพื่อนฝูงนะรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ให้เป็นการทอดสะพานนะให้คุณกับเขาได้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนั่นเองโอ้ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งอุ้ยตายเดี๋ยวเขาจะมาทำดีกับคุณนะจะมา take care ดูแลเอาใจใส่คุณสังเกตได้ง่ายมากเขาจะมาช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนึกออกปะ โอ้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะคะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกอุ้ยตายดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะ take action แน่นอนค่ะคือดูจากพลังงานตรงนี้นะหาทางจีบอยู่แต่ไม่รู้จะจะเริ่มยังไงแต่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะรุกแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการดูแล take care เอาใจใส่หรืออาจจะมีการชวนเดทนะมีโอกาสเป็นเพื่อนฝูงกันได้แหละนะคะเออเป็นเพื่อนฝูงกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคนใกล้ชิดสนิทสนมกันเนี่ยแหละนะคะแล้วมีโอกาสด้วยนะ หากเรียนอยู่อ่ะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันนั่นแหละนะคะหรือถ้าเกิดว่า อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เรียนด้วยกันก็ได้นะคะเออคณะเดียวกันต่างคณะมหาลัยเดียวกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะเออหรืออาจจะเป็นต่างคณะต่างมหาลัยก็ได้แต่ วัยเนี้ยมีโอกาสนะวัยใกล้กันวัยใกล้เคียงกันนะแก่กว่าเด็กกว่าไม่มากนะเผลอๆเป็นเพื่อนกันเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะเออหรือถ้าเกิดทำงานนะคะก็ต้องบอกเลยว่าทำงานร่วมกันนี่แหละมีโอกาสติดต่อประสานงานกันซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้เขาเข้ามาใกล้ชิดคุณคุณรู้ตัวแน่นอนนะคะเขาจะมาสนิทสนมกับคุณสนิทชิดเชื้อกับคุณนะคะและเผลอๆนะเขาได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้บ้างแล้วแหละว่าเขาชอบคุณนะไม่ว่าจะเป็นกริยาท่าทางนะคะหรือการที่เขาอาจจะชอบเล่นกับคุณชอบดูแล take care เอาใจใส่คุณหรือบางครั้งบางทีนะคะเขาอาจจะใช้เพลงเป็นสื่อในการจีบคุณก็เป็นไปได้โอ้ยเดี๋ยว ผมจีบสาวไม่เก่งต้องใช้ตัวเพลงเป็นสื่อนึกออกปะเออนะ <laughs> โอเคนะใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ